ย้ายขั้วย้ายข้าง มั่วไปหมดเลยครับ บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านผู้แทนทั้งหลาย ลาออกจากการเป็นสสการเป็นผู้แทนราษฎร ลาไปทำไมครับ ลาไปย้ายไปอยู่พรรคอื่นเพื่อจะไปสมัครเป็นสสลาจากสสออกไปเพื่อจะไปสมัครเป็นสสถ้าเป็นผมผมไม่เลือกล่ะครับ <laughs> เป็นสสอยู่ดีๆเวลายังเหลืออีกหลายเดือนทำไมไม่ทำหน้าที่ของตนเองให้สุด ให้จบวาระ จะยุบสภาหรือครบวาระก็ต้องทำหน้าที่ นี่ลาออกจากผู้แทนเพื่อไปสมัครผู้แทน พี่น้องประชาชนต้องให้บทเรียนแก่บรรดานักการเมืองที่ไร้กระดูกสันหลังเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่ยุบสภายังไม่มีเวลาว่าจะเลือกเมื่อไหร่แม่พรรคการเมืองนั้นก็จะจับมือกับพรรคการเมืองนี้ ผมขอเสนอว่ารัฐบาลชุดนี้คุณทำอะไรแก่ชาติบ้านเมืองความชิบหายวายวอดเศรษฐกิจกู้หนี้ยืมสินคุณก็ต้องรับผิดชอบไปฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้ การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเลือกฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือจะเลือกฝ่ายประชาธิปไตยที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับอย่ามามั่วว่าจับไม้จับมือได้ทุกพรรคมันไม่ได้ครับนักการเมืองที่อกตัญญูทรยศต่อผู้มีพระคุณไม่ควรจะมีที่ยืนให้แก่พวกนี้เพราะนักการเมืองที่ไร้จุดยืนไม่มีความกตัญญูรู้คุณจะทำอะไรผิดพลาดในอนาคตได้ทุกเรื่องผมคิดว่าลาออกจากผู้แทนเพื่อไปสมัครผู้แทนประชาชนต้องลงโทษนักการเมืองไร้กระดูกสันหลังเช่นนี้ครับ